มาค่ะเข้ามาเลยค่ะ
แต่ดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ โหอีควาย โง่แล้วยังจะเออ
สวัสดีค่ะ อาชิเตลูโยนะคะ
ไปตอแหลกันค่ะ
จะไปไหน อีเด็กเปรต
เฮ้ยกระเทย
หนูไม่ได้เป็นกระเทย มีคนบอกว่าหนูเป็นกระเทย หนูไม่ได้เป็นกระเทย
มึงมานี่ มาให้กูตอบให้หนำใจ
แค่บอสตันกระจอก
อีนก อีแก โอ๊ย จะไปไหน อีเด็กเปรตแกไม่ด่าแม่มึงค่ะ อีวะ
นุมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีครับ
นะคะเพราะฉะนั้น เออ
ตัวเองตัวเองตัวเอง
อีเป็กมึงเองเลย มาให้กูตอบให้หนำใจ
คือตอนแรกหนูก็พยายามจะไม่ยุ่งนะ
ไข่ไข่ไข่หน้าขวาข้างเราไข่เข้าหน้าคุณลุงนั่งข้างข้างขวามือไข่ตาตาไข่เอ